รีบๆสวมมันมาซะเร็ว
ฟังนะ
เฮ้ย มีอะไร เงียบ ฉันบอกว่าสวมมันซะขึ้นไปสิ
แต่ทำไมเธอต้องสวมชุดเจ้าสาว
เงียบ ฉันจะฆ่าแกซะถ้าแกไม่หยุดพูด หุบปาก ยายแกบอกฉันว่าไงนะ แกบอกว่าทุกคนใจความร่วมมือแต่เธอไม่ให้ความร่วมมือเลยฉันจะฆ่าครอบครัวแกสักคนหนึ่งดีปะแกจะได้เข้าใจสักที
จันทนาเงียบ
ขึ้นไปข้างบน
ท่านครับผมควรขึ้นไปกับเธอไหม
ไม่ แกจะบ้าหรือยังไงแกจะอยากไปกับเธอทำไมกันน่ะ เธอโตแล้วนะเธอจะไปเองชีวิตของเธอกับครอบครัวน่ะเป็นอันตรายอยู่ เธอจะไม่เข้าใจได้ยังไง ถ้าเธอไม่ไปคนที่เธอรักทุกคนจะตายฉันพูดถูกใช่ไหมฮะไปสิ
สตาร์ทอัพมือใหม่ หัวใจมีฝัน เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.